เธอชื่อทองเหรอชื่อจริงชื่ออะไรอ่ะ
ทองดี
เธอจะพาเราล่อนปะ
อยากให้ฉันใช้มือรับหรือใช้นมรับถ้าใช้นมเพิ่มยี่สิบ
ตายแล้วคนแก่สมัยนี้เขาตู่ของคนอื่นกันหน้าด้านๆแบบนี้เลยเหรอด่าใครแก่ก็ด่ามึงสิคนทะเลาะกันมันแม่มึงเขาก็สิบกันเนาะถ้ามึงทนไม่ได้เนี่ยกระโดดตึกตายไปเลยไปมึงก็สิต้องไปกระโดด
จะข้าวต้มหรือกระเพาะปลาดี
มึงเอาไว้ถามตัวเอง ตอนงานศพแม่มึงเถอะ
ไพ่ใบหนึ่งของคุณที่มีติดตัวมาตั้งแต่เกิดก็คือความสวยและผู้ชายทุกคนก็อยากจั่วได้ไพ่ใบนั้นของคุณ
ทองไม่ได้อยากเป็นน้องรักค่ะทองอยากเป็นคนรัก
เราชอบเวลาที่ใครมาลูบให้มันลอยอยู่บนสวรรค์เลยอะ
พี่ชอบน้องทองใจมันเด็ด
ฉันไม่ได้แค่อยากทำงานแลกเงินน่ะอยากให้มีใครสักคนมาคอยดูแลฉันอยู่ข้างๆฉันในวันที่ฉันอ่อนแอ
ลูกจะเลือกใครระหว่างมันกับแม่แม่ยอมรับผู้หญิงที่มีอดีตสกปรกแบบนั้นมาเป็นลูกสะใภ้ไม่ได้แล้วไหนจะดวงกินผัวของมันอีก
เรามีผัวมาแล้วสี่คนเธอยังอยากมาเป็นผัวคนที่ห้าของเราอีกเหรอ
เราไม่สนอดีตของเธอแค่เรารู้จักเธอตอนนี้ก็พอแล้ว
แต่งงานกับพี่นะ
แต่เราเพิ่งคุยกันได้วันเดียวเองนะคะวันนี้เพิ่งจะวันที่สองเองอะ
หนูสนใจเป็นนักแสดงไหมครับ
ไม่ยากเล่นละครไม่ได้ตอแหลไม่เป็น
ยินดีต้อนรับสู่การเป็นนางเอกใหม่ของช่อง
มันเอาตัวรอดเก่งอยู่แล้วอย่าง มันเอาตัวรอดหรือเอาตัวแลกกันแน่
มึงเอาชีวิตกูไปด้วยก็ได้นะกูไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วชีวิตเหี้ยอย่างเงี้ย
ดูทีวีช่อง one สามสิบเอ็ด ดูออนไลน์แอป วันดี.